ครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ
อ๋อ
ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม
เบิ่งมันเหยียบตรงกันใส่รถ
มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง อำเภอปรางค์กู จังหวัดศรีสะเกษ
โดนแล้ว โดนเตือนแต่ว่ามันนอนในตื่นนึง
ช่วงนี้ก็
สบายครับมัน
บ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง โอ้ ฝนตกใหม่บ่นี่
ขอบคุณลุงกานต์ชัยสวัสดีครับ
โอ้ กูบ่มีรถมื้อเดียวเอิ้นกูเฒ่าเลยเนาะ เดี๋ยวเถอะ
พ่อแต่ว่าผมทำความรู้สึกพ่อนะครับว่าเมื่อคืนพ่อเป็นยังไง
ก็บ่เป็นหยังเดะล่ะ เพราะว่ามัน ที่แรกว่า โอ้ แดดจะมาถามแม่มึงหยังยามนี้
ได้ได้ผมเปิดหัวคลิปนะ
นี่ครับบรรยากาศ ปกติเรา เราหัน หันมาพี้เนาะ
แม่น
บัดนี้หันไปไสน้อ
สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องออนไลน์และเพื่อน Official ครับ อาการเปิดครับว้าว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 
อิหยังล่ะ
ไปยังกันนี้ครับ
กู กูคือ อั่น <laughs> เสียงนี่กูมันเป็น
ยังวะบ่เป็นอรรถรสเลยแม่บ่
เสียงอิหยังล่ะพ่อหัวขาหัวขาให้
อีตาหวันคือบ่ลงจากรถเลยว่ะ
เจ้าพันตื่น
เอ้า
ตื่นแล้วมันตื่นขึ้น
มานำพ่อบ่นึกว่าแต่ไปรถทัวร์
มานำกัน
มา
นะครับพี่น้องครับบรรยากาศหน้างาน
เขาให้ตั้งเวทีไส
ครับผม ที่มันสอจุดบันเทิง
ไปพี้บ่
อยู่จังหวัด
แม่นแล้วมั้ง
อ๋อ
ศรีสะเกษ
ฝนตกมามื้อแลงสิบ่
บ่เละปานใดดอกมันเป็นดินทราย หม้องให้เขาบ่ให้อยู่นะ ห้ามเข้าเด้อหั้นเนาะ
แม่นค่ะ แต่ว่าคือแดดคักแท้บัดนี้บ่มีฮอดร่มต้นไม้ก็บ่มีบัดนี้
ตายแล้วกูรถก็บ่มี เขาก็เอาเข้าอู่ซ่อมแล้ว
สิบห้ามื้อพู้นแหล้วพ่อ
ฮะ
สองอาทิตย์พู้นแหล้ว
ประมาณนั้นล่ะ มึงสิมาถามกูหยัง
เออ คือจังว่าลำบาก
เออ
อีกห้ามื้อก็ได้รถป้ายแดงตั่ว
ผู้ใด
พ่อ
โอ้ <laughs> ป้ายแดงมาแต่ไส
เราอะไรสิซื้อเครื่องบินต่อกันได้
พู้นเขาบ่ให้เรา
ว่าว่าแต่ฟ้าไม่
เขาคือสิบ่ให้เรานั่งดอกเนาะในร่มไม้อะเนาะ แน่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  ออกนอกรั้วอีกแล้ว
เอาหม้องตากผ้า
ปางกูครับ เรามาเที่ยที่แล้วคนหลายเดะเนาะ
เคยเคยมากันบ่ครับพ่อ
มา จันเจ้าภาพเพิ่น
เขาก็มาหมองลงปูน
เฮงเฮงปังปัง รวยรวย เฮงเฮงปังปังรวยรวย
รอบนั้นเข้ามาเขาจอด
รถบัสคือสิจอดไสบาดนี้
คิดว่าจอดในหนทาง จอดฝั่งนี้เหนือย่างนี่ ก็จอดกันนะจอดฟังคุณแม่นบ่พอ
ใช่
ตื่นตัวทั้ง เย็นไหม มีขนนกด้วยอ่ะก็น่าจะมีหมอลำหมอลำอะไร
หลายที่จะซื้อนี่พอดี
หันไปไส
อันนี้พูดนะ
อืม
หลายที่จะซื้อนี่
หม้องเก่า
เออ
หันไปแบบเก่า
พวกจอดพุ่นละสูงๆพุ่นละโน่นๆพุ่นละ
ฮะ
พุ่น
แม่น บ่มีฝนดอกมื้อนี้ เอ้า ต่อไปก็สู้ต่อไป สู้ต่อไปจ้า
อาจารย์จิมมี่
เออคือได้เนาะเออ
สวัสดีครับ อัน
ไปยังไง
หลงหักเมียเขาไหม
เออ
หาวัดไปนอนปะ
เอาอีหลีเรียกคือคือวะ
เออจิมมี่ชุติพจน์หนูบอกแล้ว
หลงหักเมียเขา
คนละคน
คือว่าเป็นบ่เคยบอกเคยสอนคือเห็นเป็น
อืม
ฮะแนวบ่บอกบ่สอนคือเห็น
เพลงนั้นแม่ยังกันนะ
หน้าหวานสาดมันอยู่ไสวะ
ไปนั่งเต็มนอน
อย่าเลย
อ๋อกำนันนก
คุณกันลงได้ยังไง
หาปูสาดนั่งก่อนพี่น้อง อดเอาสิบห้ามื้อ นี่ อดเอาสิบห้ามื้อ เกิดเป็นกานต์ชัยก็สบาย โอ้ ปูสาด
มันน้ำมันบกหัว
โอ้ มาเฟ้อได้ห่มแล้ว
มันคือสิหาอยู่หากินไงเด้อ
ไปวัดไปว่าเพิ่น
นั่งลง
ไก่บัวไก่ยังพร้อมได้คน
ได้หม้องอาบน้ำพอดี
ไหน
เด้ ได้หม้องอาบน้ำพอดีนี่ ดาหวานกิ่งเอาเลยนี่
อยาก
ดาหวานกิ่งเอาเลยนี่
รู้พ่อ
สิคืออันนั้น
ไอ้ตะวันลงรถว่าหั่นแหม่คือจังสร้างตกหมึกนี่แหม
อืม
รู้บัวไปนึงไหมพ่อ
คือหอดแต่ว่า หอดนี่
บ่คือได้ไปนั่งเบียดเขาในรถดอกเนาะ
ว่าจะแม่นรอนะ
เออ
เดี๋ยวพอเราเทวันเลยบอกอาบน้ำเดี๋ยวจะมากินกัน ไม่ได้เสียบได้เด้
รถบัส มาตอนใดว่าอยากอาบน้ำ
น้ำผุดธรรมชาติ เออคนไหนมองพอดีเลยไหม
เขา ห้ามเข้าไปเลย
แดดก็ตกมาพอดี
ปีกายยังว่าได้จอดแถวนั้นก็ได้เนาะ
ที่ไหนเขาจะจำกัดพื้นที่ พื้นที่มอสมอส
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
เขาเธอใจเอ้ย
ไปแล้วไม่ใช่ว่ะ
เราจะไปกันไหน
ใจเด้อ
ไปแล้ว
วัด
มันเป็นยังกับบัตร
<laughs>
ไปนอนวัดเนี่ย
หาฟ้าเถอะ เหงาบ่ อุ้ยบอกไอ้คนกับซาสันได้สุ่มสมบูรณ์อะไร
เอาพี่น้องครับ มื้อแลงมาม่วนนำกันเด้อนะครับผมกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่บรรยากาศที่งานนะ หม้องใดมีร่มก็ซนหม้องหั้นล่ะ
เนี่ยแต่ว่าผู้กันกัน
ฮะ
แต่ว่าผู้กันกัน อย่าเสียเปรียบหมู่ แต่ว่าเขาว่าเขาไม่ได้เติมซะ ยิงยาวเลยเหรอ
อะ
ไทยอ่ะ นางไทยโปรแกรมก็จี
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ขับรถมาไกลกัน วันนี้